สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับลูกตาลอีกครั้งนะคะ ผู้เลี้ยงหมาและแมวคงทราบกันดีว่า การป้อนยา การจับบังคับ การมัดปาก หรือการฉีดยาต่างๆ เป็นเรื่องที่ไม่ง่ายนัก วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันค่ะว่า เทคนิคต่างๆ ในเรื่องการป้อนยา การฉีดยา การจับบังคับ การมัดปาก ต้องทำยังไงกันบ้างค่ะเทคนิคแรกที่เราจะมาเรียนรู้กันก็คือการมัดปากนะคะ เหตุผลที่เราต้องมัดปากก็คือเพื่อความปลอดภัยเกี่ยวกับตัวเราเอง ไม่ว่าจะเป็นหมาของเราหรือของคนอื่นก็ตาม เราก็ไม่ควรจะไว้ใจต้องมัดปากเพื่อความปลอดภัยของเราเองค่ะ หาได้ง่ายๆในการมัดปากหมาค่ะ ก็คือเชือกฟางค่ะ คือต้องให้คนหนึ่งคน ดึงหนังคอของหมาไว้ด้านหลังค่ะ แล้วก็มัดเริ่มจากการมัดปากด้านบนก่อน ทำห่วงแล้วมัดปากด้านบนก่อน แล้วก็ผูกด้านล่าง แล้วโยงไปที่ด้านหลัง แล้วก็มัดเงื่อนกระตุก เรียบร้อยแล้วค่ะ การมัดนะคะ ไม่ควรมัดเลยไปทางด้านหลัง เพราะว่าจะเลยปากออกไปทำให้เขาหันกลับมางับได้ค่ะ แต่ว่าการมัดต้องมัดที่กึ่งกลางปาก ส่วนอีกวิธีหนึ่งนะคะ ในการมัดปากที่จะให้ด้วยความรวดเร็วนะคะ ก็คือ มัดด้านล่างของปากไปเลยค่ะ ที่กึ่งกลาง แล้วก็โยงไปด้านหลังเลย อย่างนี้วิธีอย่างนี้นะคะ จะใช้ในกับสุนัขที่ดุดุอะค่ะ จะได้รวดเร็ว เทคนิคต่อไปคือการฉีดยาเข้าใต้ผิวหนัง เป็นอีกวิธีหนึ่งที่คนเลี้ยงหมาแมวควรจะรู้เพื่อช่วยเหลือหมาแมวของเรา เช่นในกรณีรักษาโรคผิวหนังค่ะ ตำแหน่งที่สามารถฉีดยาเข้าใต้ผิวหนังได้นะคะ คือตำแหน่งที่มีความยืดหยุ่น และมีการเคลื่อนไหวเพื่อการดูดซึมยาที่ดีขึ้นค่ะ หลังจากที่เตรียมยาแล้วนะคะ เราก็จะทำการฉีดยาโดยหาตำแหน่งและเช็ดแอลกอฮอล์ไปบริเวณที่จะฉีด เมื่อเช็ดแล้วอย่าเอามือไปโดนตรงบริเวณที่เช็ดนะคะ แล้วยกหนังขึ้น เป็นรูปสามเหลี่ยม จะเห็นหนังเป็นรูปสามเหลี่ยม และให้แทงเข็มเข้าไปตรงบริเวณสามเหลี่ยมนั้น แล้วดึงกระบอกยาออกมาเล็กน้อยค่ะ แล้วดันยาเข้าไป เอาเข็มฉีดยาออก และนวดบริเวณที่ฉีดเล็กน้อยค่ะ สาเหตุที่เราต้องดึงกระบอกยาออกเล็กน้อยก่อนที่จะฉีดยาเข้าไปนะคะ เพื่อเช็คดูว่าเข็มที่เราแทงเข้าไปจะโดนเส้นเลือดหรือเปล่า ถ้าไม่โดนก็สามารถดันยาออกไปได้เลยค่ะ แต่ถ้าโดนให้เปลี่ยนตำแหน่งแทงเข็มใหม่ค่ะ ส่วนวิธีการสังเกตว่าโดนเส้นเลือดหรือเปล่านะคะ ถ้าดึงกระบอกยาออกมาแล้ว มีเลือดตามมาแสดงว่าโดนเส้นเลือดค่ะ เทคนิคต่อไปที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือการป้อนยาค่ะ การป้อนยา ยาก็จะมี2ประเภทที่ใช้กันบ่อยๆอะค่ะ ก็จะมียาน้ำกับยาเม็ดค่ะ วิธีการป้อนยาถ้าจะให้ผลดีมากยิ่งขึ้น ควรจะมีคนช่วยจับหนังคอเพื่อเป็นการบังคับสัตว์ไว้1คนนะคะ หลังจากนั้นการป้อนยาน้ำ ให้เปิดปากขึ้น แล้วป้อนบริเวณข้างแก้มค่ะ แล้วค่อยๆดันยาเข้าไป การป้อนตรงๆและดันยาเข้าไปแรงๆ อาจทำให้เกิดการสำลักติดหลอดลมได้ค่ะ ต่อไปเป็นการป้อนยาเม็ดค่ะ ถ้าจะให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นก็คือต้องมีคนบังคับสัตว์เช่นเดียวกันค่ะ วิธีการก็คืออ้าปากขึ้น ใส่ยาเข้าไปที่โคนลิ้น แล้วดันยาลงไปแล้วปิดปาก เมื่อป้อนยาเสร็จแล้วควรรีบล้างมือทุกครั้งนะคะ เทคนิคสุดท้ายในวันนี้นะคะ คือการสังเกตดูว่าหมาของเรามีไข้หรือเปล่า โดยการสังเกตดูจากอาการก่อนค่ะ ถ้าซึมไม่กินอาหาร เราก็มาดูว่าขาหนีบทั้ง4ข้างร้อนผิดปกติหรือเปล่า หรือถ้าจะให้มั่นใจให้นำเทอร์โมมิเตอร์มาวัด นำเทอร์โมมิเตอร์มาวัดโดยสอดเข้าไปในรูก้นค่ะ รอสัก 2-3 นาทีแล้วเอาออกมาอ่านผล ถ้าอุณหภูมิถึง 103 องศาฟาเรนไฮต์ถือว่ามีไข้ค่ะ ถ้ากรณีมีไข้นะคะ เราสามารถปฐมพยาบาลเบื้องต้นโดยการลดไข้ โดยการนำผ้าขนหนูมาชุบน้ำ บิดให้หมาดๆ แล้วนำไปเช็ดบริเวณขาหนีบทั้ง4ข้าง แต่ละจุดให้ประคบไว้เป็นเวลาสักพักหนึ่งนะคะ วิธีการลดไข้ที่ไปแปะไว้บนหัวแบบคนถือว่าเป็นวิธีการที่ผิดนะคะ เทคนิคพื้นฐานต่างๆที่นำมาเสนอในวันนี้นะคะ เป็นเรื่องง่ายๆที่ผู้เลี้ยงสามารถเรียนรู้และทำได้ด้วยตนเอง พบกับลูกตาลและความรู้เกี่ยวกับหมาแมวได้ใหม่ในตอนหน้าค่ะ